คือคือตัวพี่ยืนยันว่าพี่เนี่ยก็คือคบหาเด็กผู้ชายคนนี้ด้วยความรักจริงๆ
ค่ะใช่ค่ะก็เขาก็ยืนยันกับพี่ว่าเขาจะดูแลกันจนแก่เฒ่า แล้วก็เออมาให้ความหวังเราต่างๆนานาแบบนี้ค่ะคือตอนนั้นก็คุยกันอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ เขาก็บอกว่าเออ อาจจะสอบต่อในสิบให้นะแล้วก็
เขาเป็นทหารเกณฑ์เหรอเขาเป็นหลังจากคบกับพี่แล้วหรือเป็นมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ หลังค่ะหลังค่ะ
อ๋อแสดงว่าคบกับพี่แล้วอ่าพอคบกับพี่พี่ก็คบหากันปกติมาอยู่กับพี่เดี๋ยวเอางี้เอางี้มาอยู่กันนานแค่ไหน
ประมาณแปดเก้าเดือนแต่ว่าสมรสกันแค่ห้าหกเดือนค่ะ
มาอยู่กับเราแปดเก้าเดือน
ค่ะ
อ่าหลังมาอยู่แปดเก้าเดือนเสร็จปุ๊บจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
จดทะเบียนเขาขอเราแต่งงานหรือเราขอเขา
ก็เขาเป็นคนขอเราก่อนนะเขาบอกว่าเขาจะอยู่กับเราเขาไปอยู่บ้านปู่เขาเขาไม่ชอบเขาบอกว่าปกตินี้ถ้ามาก็จะไปบ้านปู่เขาแล้วก็เขาจะได้เอาเงินเลี้ยงหลานไรไรเขาเขาก็ไม่ชอบเขาอยากจะอยู่กับเราก็จะอยู่กันตลอดไปจะมาหาทุกๆสิบวันของเดือนแล้วก็อยากจะมีบ้านให้เราแล้วก็จะซื้อบ้านกันเขาบอกแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะสอบต่อในสิบให้อันนี้คือพูดจริง
อืม
อ่า
ค่ะแล้วก็ จะได้มีอนาคตกันแล้วพ่อของเขาประจวบเหมาะกับที่ว่าเขาบอกว่าอยากจะให้ลูกเขาสอบต่อในสิบก็เลยบอกว่าเออหนูอยู่ด้วยกันนะรักกันนะพ่อเขาชื่อ
อ่าไม่ต้องไปไม่ต้อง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 ไปเอ่ยชื่อพ่อเขาอ่า
อ่าค่ะแล้วก็ แล้วก็